และผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปนะครับ หนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์จริง ๆ ครับ คุณแม็กครับ
แม็กซ์นี่จะต้องทำกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนคนอื่น นะครับแม็กซ์จะเป็นคนที่เสียงธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็เสียงแท้ของเขาโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งอ่ะมันสวยงามละ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่ผมต้องทำก็คือทำยังไงให้แม็กซ์ มีอารมณ์ร่วมกับเพลงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอันนี้ไอหางเสียงที่พี่บอกในรอบหลาย
ซึ่งถ้าเรา
กลับ
บิวให้แม็กซ์มี inner กับเพลงได้กับการแสดงได้ คนดูก็จะละลายตายแน่นอน
ว่าผมมอบเพลงนี้ให้ทุกคนแล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่พูดถึงชีวิตของผมเลยก็ได้แบบเหมือนกับว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากจะร้องเพลง แล้วก็อยากจะทำเพลงดีๆ ก็อยากจะทำเพลงนี้ให้ทุกคนฟัง
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. I saw your face in the clouded place.
And I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. And I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. เพราะว่าฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ
คุณแม็กซ์นะครับจากทีมของโค้ชแตมครับเชิญด้านนี้เลยครับ คนหล่อนี่มันทำอะไรก็ดีนะ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
ดิฉันอยากจะไปนั่งแทนน้องฝรั่งตะกี้นะคะ ดูซิว่าคุณจะพูดคำว่า you're beautiful ออกไหม ด้วยเสียงของคุณเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นธรรมดาถ้าเทียบกับคนทั้งทีมคุณนะคะเสียงของคุณเป็นธรรมดาแล้วก็เป็นธรรมชาติมากแต่ในขณะเดียวกันส่วนประกอบอื่นๆในตัวคุณรวมกันแล้วทำให้เกิดคำว่าเสน่ห์ ทำให้ ชัชนีทั่วประเทศขาดความยับยั้งชั่งใจ
ขอบคุณครับโค้ชคิมครับ โค้ชแตมครับ
หล่อมากไอ้น้อง ก็ ร้องได้ดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่เราเคยแก้ไขกันวันนี้แม็กก็ทำให้พี่ชื่นใจมากเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับโค้ชแตมนะครับเอาละครับถ้าท่านผู้ชมชอบเสียงร้องของแม็กนะครับพิมพ์ทีวี04นะครับส่ง SMS มาที่ 4838466 โหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงท้ายรายการเลยนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับแม็กนะครับทีวี04ครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปพบกับสาวเสียงสวยนะครับคุณพลอยและของแปลกแต่จริงคุณเก่งนะครับ